หรือต้องเพิ่มการตลาดให้กับร้านตัวเองไหมทุกวันนี้ใครที่เปิดร้านแล้วยังไม่รู้จักคำว่าการตลาดหรือว่าทำการตลาดให้กับร้านตัวเองนะยิ้มบอกเลยว่าโคตรพลาดตอนนี้โลกออนไลน์แม่งต้องทำ ใครที่เป็นเจ้าของร้านหรือว่าเริ่มเปิดร้านเนี่ยต้องเริ่มศึกษาแล้วนะว่าหนึ่งเราต้องมีเพจไหมมีช่องทางให้คนรู้จักร้านเราหรือเปล่าหรือบางคนบอกว่าอุ้ยพี่ก็ไม่เก่งอย่างน้อยเราถ่ายทอดอาหารหน้าตาอาหารเรา เอาสิขอบคุณนะคะสิงโตนะพี่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลยอะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบว่า ใจฟูกับพี่ด้วยแค่นั้นเองนะมาขึ้นไลฟ์ก็อยากจะเก็บ บรรยากาศการเตรียมร้านหรือการจัดร้าน ของพี่กับเฮียซึ่งแบบมันเหนื่อยมายาวนานมากเลยใครที่ติดตามยิ้มอยู่นะยิ้มทำสาขาเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องยาวขนาดนี้นะ มันใช้เวลาประมาณ